โอ้ยสะใจเหลือเกิน พี่ราชศักดิ์โอ้โหหุนหันพลันแล่น เรียกว่าเรียกขีดเส้นตายให้เลยว่างั้นเถอะ สะใจเราเหลือเกินโตจากนี้แหละดูทีว่านางลักขณา มันจะมีอาการเป็นอย่างไรบ้างลูกก็หยุดต่อท้องก็โตโยข้างหน้าอยู่อย่างนั้น โอ้ย นี่แหละเราคอยฟังข่าวดีๆดีกว่าว่าเราจะได้เป็นราชินีแต่เพียงคนเดียวเท่านั้นไม่มีสองต่อไปแล้ว ในระหว่างที่ มารยกาผู้นี้ ได้คอยจดจ้องมองดูว่าราชศักดิ์เดินมาหรือยัง เมื่อราชศักดิ์เดินมานี่ พอได้ระยะ เขาจะ วิ่งหนีให้ราชศักดิ์ได้เห็นเห็นซะเลย ราชศักดิ์ มาด้วยความโมโหโกรธา เขาจะ มีความคิดความอ่านอย่างไร ขอเชิญ ท่านติดตาม ต่อไป โอ้ย ไอ้นี่ไวดีเหลือเกิน จริงจังอย่างที่ดารารักว่า ไอ้หมอนี่คงจะคบรู้ชูชายกับ ลักขณา นี่ดูนี่ ทำให้เราเนี่ยได้รู้จิตรู้ใจของนางวันนี้เอง แล้วนี่ทำไมเห็น เราก็ไม่ ไม่รู้แน่นี่ไม่เห็นกับตาว่ามีชายวิ่งออกจากห้องของภรรยา ดีนะว่ามันไวเหลือเกินทีเดียว เราจะตามไปนั้นก็คงจะไร้ประโยชน์ แต่เราจะกลับไปหาความหาเรื่อง หรือว่าไปหาข้อเท็จจริงหาข้อมูลตรงนางลักขณาเสียให้จงได้ มุ่งตรงไปหน้าห้องไปหน้าห้องของกัลยาจะดีกว่าเร็วไว แม่เอ้ยทำปิดประตูห้องอย่างสนิทชิดชิดเชื้อเลยทีเดียว เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น นี่สงสัยนางประสงค์จะเสแสร้งแกล้งทำเป็นหลับไหล หารู้ไหมว่าเราเนี่ยมายืนยังไงอยู่ที่นี่เลย อืมกูจะ พังประตูเข้าไปกูจะถีบเข้าไปดูซิว่านางไหนเนี่ยอยู่ในลักษณะท่าทางใด โมโหโกรธาถีบประตูห้องกัลยามีชามาเนี่ย ทำไมทำอย่างนี้พี่จ๋า ไม่มาเรียกน้องไม่มาปลุกน้องให้ให้รู้เนื้อรู้ตัวก่อนเลยจ๊ะ อีลักขณา มึงอย่าเสแสร้งแกล้งทำเป็นปูเอ่อเป็นแม่ทองไม่รู้หรอก ทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏขึ้นในสายตาของกู มึงไม่มีข้อแก้ตัวใดๆทั้งสิ้น พี่ พี่พูดเรื่องอะไรเนี่ย น้องนอนหลับอยู่เพลินๆยังยังไม่รู้เนื้อรู้ตัวอะไรเลยนี่พี่พังประตูเข้าห้องมาอย่างนี้หมายความว่ายังไงจ๊ะ <laughs> มึงนึกว่ากูนี่เซ่อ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  หรือว่านึกว่ากูนี่ คงจะเป็นเต่าล้านปีหรือคงจะเป็นโง่เป็นควายว่างั้นเถอะ ไม่เคยคิดอย่างนั้นเลย พี่มีอะไรก็พูดแบบตรงไปตรงมาเถอะนะจ๊ะน้องลักขณาเนี่ยยังไม่ไปไหนเลยนะจ๊ะอยู่ในห้องนี้ ก็มึงจะไปไหนทำไมล่ะมันมีคนมาหามึง มันมามีมันมีคนมาหามึงแล้วมึงเนี่ยทำเสแสร้งแกล้งละเลยแกล้งเรียกว่าเออหลบตาเราอย่างไร ทำว่าแกล้งมันทำว่าแกล้งเป็นหลับนี่ น้องหลับจริงๆนะจ๊ะ <laughs> นี่ลักขณา ลูกในท้องในไส้ในถามจริง มันเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของพี่หรือเปล่า หรือเป็นของไอ้ชายชู้ที่เขามาหาเธอ อุ้ย ชายชู้ใครนะจ๊ะ ที่พี่ว่านะใครจ๊ะ ก็ไอ้คนที่มันวิ่งหนีไปเมื่อกี้ น้องไม่รู้นะจ๊ะน้องไม่เห็นน้องไม่เข้าใจน้องไม่ไม่มีใครเลยจ๊ะในห้องของน้องอยู่คนเดียว <laughs> มึงจะมาพูดอย่างนี้ใจลบล้างความผิดของมึงเป็นไปไม่ได้เพราะว่ากูเห็นกับตา เพราะฉะนั้น มึงอย่ามาพูดมึงอย่ามาคิดเอ่ ทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนใจเลยว่าอย่างนี้แสดงว่ามึงเนี่ยสงสัยจะเป็นอย่างนี้มานานแล้ว แล้วมาเสแสร้งได้ทำไปดีกับเรา เพราะฉะนั้น ความเป็น มเหสีลักษณะนี้ มันจะหมดลงตรงนี้แล้วจำรู้ไว้ ถ้าเป็นเช่นนี้แล้วมันไม่มีอะไรที่ จะ ดีขึ้นมาได้เพราะฉะนั้น ขอให้เธอเนี่ยคิดว่าต่อไปนี้จะต้องเป็นสามัญชนคนธรรมดาไอ้จะปลดยศปลดตำแหน่งจากพระมเหสีออกเดี๋ยวนี้ทีเดียวโธ่พี่ ความผิดน้องอยู่ตรงไหนพี่ พี่บอกมาสิจ๊ะความผิดน้องอยู่ตรงไหนน้องไม่เคยรู้ว่าความน้องทำผิดอะไรไปเลยนะจ๊ะ <laughs> ไม่ต้องมาเสแสร้งแกล้งเป็นทำไม่รู้ไม่ชี้นึกว่าจะตบตากูได้ว่าอย่างนั้นเถอะ พอต่อไปนี้จะไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ใดๆแล้วมึงเนี่ยจะจัดการแก ให้เด็ดขาดเพราะฉะนั้น เดี๋ยวคอยรับ คมดาบ คมดาบเอ่อคมหอกก็แล้วกันนะ อีปูนนอกเตาอีข้าวนอกครัวอีเมียนอกใจผัวและอีตัวจังไร อีปูนอกเตาอีข้าวนอกครัวอีเมียนอกใจผัว อีตัวจังไร ไม่นึกไม่ฝันพันอย่างนี้ไม่นึกไม่ฝันพันอย่างนี้อีช็อกกาเลไม่มีอย่างไร สันดานบัดซบที่คบชูสันดานบัดซบที่คบชู มันน่าอดสูน่าอดสูถูชาย อีทรชนคนชาติชั่วอีทรชนคนชาติชั่วอีนอกใจผัวอีตัวจังไร กูจะแล่เนื้อเอาเกลือทากูจะแล่เนื้อเอาเกลือทาให้สมน้ำหน้าไอ้คนตูดไว อีทรลักนักแผ่นดินและอีทรลักนักแผ่นดิน ให้แรงงามันกินจนสิ้นเชื้อสาย ให้เพชรฆาตอยู่ที่ไหนให้เพชรฆาตอยู่ที่ไหนมาพามันไป เข้าหลักประหารพรานชีวา เฮ้ยจัดการให้ดี เพชรฆาต มาพานางไปประหารชีวิตเดี๋ยวนี้เลยทีเดียว โอ้ พี่จ๋า ดู ไม่เคยรู้ว่าตัวเองจะทำความผิดอะไรไปลงไปเลย แม้แต่น้อยก็ไม่มี แม้แต่คิดก็ไม่เคยเกิด ในหัวใจของเรา แต่นี่ เรื่องมันเกิดเป็นแบบนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้ เพชฌฆาตจ๋า ถ้าเขาไม่รักเขาไม่ชอบเขาไม่พออกพอใจแล้ว ก็พาน้องไปประหารชีวิตกันนะจ๊ะ ขอประทานโทษนะ ข้าพเจ้าในฐานะเป็นผู้ รับสนองนโยบาย เป็นเพชฌฆาตประจำบ้านประจำเมือง เขาสั่งมา ข้าพเจ้าก็ต้องทำไป แล้วจะปล่อยปละละเลยหน้าที่เพชฌฆาตไม่ได้อีก ฉันเข้าใจเพชฌฆาต พาฉันไปประหารเถอะ ฉันพร้อมที่จะ ให้เพชฌฆาตเนี่ย ประหัตประหารพรานที่วางไปเลยทีเดียวในเมื่อมันเป็นเช่นนี้แล้วอยู่ไปก็ไม่มีโอกาสที่จะกลับไปดีได้อยู่ไปก็คงจะต้องเหมือนกับคนไร้ค่าอย่างนั้นละจ๊ะ ข้าพเจ้าเข้าใจดีเรื่องนั้น ข้าพเจ้ายังมีความสมเพชเวทนาหม่อมหม่อมหม่อมแม่ลักขณาด้วย เพราะนั้น อย่าถือโทษโกรธข้าพเจ้าเลยนะ ไม่ถือโทษโกรธท่านหรอก พาฉันไปเถอะจ๊ะ งั้นเดี๋ยว จะต้อง พาหม่อมแม่เนี่ย ไปถอดเครื่องต้นเครื่องทรงออกเสีย เครื่องเพชรดินกินดาอะไรที่สวมใส่อยู่นี้ก็คงจะต้องไม่มีแล้วแหละ งั้นก็ ข้าพเจ้าจะพาหม่อมแม่ไปที่หลักประหารทันที จ้ะฉันไม่เสียใจถ้าอย่างนี้จะเสียใจแต่ว่า พี่ราชศักดิ์นั้นนะ ฟังเหตุฟังผลจากตรงไหนเท่านั้นเอง ไอ้เรื่องตัวฉันตายเนี่ย ฉันไม่ว่าแล้ว ในเมื่อฉันตายแล้วลูกอยู่ในท้องก็คงจะไม่มีชีวิตอยู่หรอกก็จะขอตายพร้อมลูกพร้อมแม่กันเลยทีเดียวจ้า เพชฌฆาตไม่อาจจะอยู่ช้า พากัลยาเข้าหลักประหารนี่นานี้ ระหว่างที่เพชฌฆาต ได้พาเอา ลักขณา ที่ ปลดยศลดตำแหน่งเรียบร้อยแล้วเนี่ย ไปเข้าหลักประหาร เราจะย้อนมาที่ ข้าราชการเสนาในบ้านในเมืองกำลังระส่ำระสาย เรื่องวุ่นวายก็เริ่มจะเกิดขึ้น เป็น ทุลักทุเล เรื่อยเปื่อยไปทีเดียว เขาจะพูดจากันอย่างไร ขอเชิญท่านติดตามต่อ